ผู้ช่วยกุ๊กอยู่ค่ะสามีทำงานเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างค่ะมีลูกด้วยกัน3คนเป็นบุตรชายหมดเลยค่ะ30ปีค่ะ
เป็น
30 ปีโอ้โหอยู่กันมา30 ปีแล้วเขาเคยมีประวัติเจ้าชู้ไหม
ก็มีบ้างค่ะประวัติแต่ก่อนเขาก็เคยมีภรรยามาแล้ว2คนเขาก็เลิกลากันเขาก็ไม่ได้เราก็มาอยู่กินกับเราก็30ปีเราก็มีบุตรด้วยกัน3คนคือมีปัญหากับสามีคือเราจับได้นะคะว่าเขามีคนอื่นแต่เขาก็ไม่ได้ยอมรับความจริงว่าเขามีคนอื่นเราก็เลยสงสัยก็เลยกดเบอร์โทรศัพท์นะคะโทรไปหาผู้หญิงคนนั้นให้เขามาตกลงกันจะเอาอย่างไรให้ทางฝ่ายสามีนี้เลือกเริ่มแรกเลยสามีเนี่ยเลือกเราผู้หญิงคนนั้นได้ยินเขาก็เสียใจเขาก็ขับรถออกไปเลยนะคะผู้หญิงคนนั้นก็เลยโทรมาหาเราว่าเขารักสามีเราเขาบอกให้เราดูแลสามีให้ดีๆในความรู้สึกของเป็นลูกผู้หญิงด้วยกันแค่ปลอบใจนะคะ
ซึ่งก่อนหน้าที่จะมีคนนี้เขาเป็นพ่อที่ดีเป็นสามีที่ดีไหม
ที่ดีทุกอย่างค่ะถึงแม้จะกินเหล้ามั่งก็ดีค่ะรักลูกรักครอบครัวดีทุกอย่างค่ะ
แต่พอมาเจอผู้หญิงคนนี้ก็คือว่าใจแตกเลย
ค่ะใจแตกเลยเราจับได้ก็ไปไปมามาผู้หญิงคนนี้เขาทำงานอาชีพเป็นนักร้องทำงานกลางคืนค่ะก็จับได้เราก็ตกลงกันเขาก็เลือกทางเราเราเลือกครอบครัวเราก็ดีใจเขาก็มาอยู่กินกับเราปีกว่าเขาก็หวนกลับไปหาผู้หญิงคนนั้นอีกก็เลยกลายเป็นเรื่องมาจนถึงทุกวันนี้แหละค่ะ
มันเป็นคาราคาซังแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ
3 ปีค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้เป็นไงบ้างคะ
เขาก็ยังติดต่อทางโน้นอยู่ค่ะแต่ว่าทางนี้ไม่ติดต่อแล้วก็คุยกันเฉพาะเรื่องลูกแค่นั้นค่ะไม่โทรไม่ติดต่อเขาเลยเขาก็ไม่โทรไม่ติดต่อหนูเลยเวลามีธุระก็คือโทรคุยกันแค่เรื่องลูก
สรุปล่าสุดเราตัดสินใจถอยตัดสินใจถอยทุกครั้งเขาก็ง้อทุกครั้ง
ค่ะเขาก็ง้อทุกครั้ง
แต่ครั้งนี้เราจะไม่ยอมแล้วเพราะว่าง้อทุกครั้งที่กลับไปก็คือว่าเขาก็ยังไม่เลิกกับฝั่งโน้นใช่ไหมคะ
คือเขาโกหกหลอกลวงนะคะว่าเขาไม่ไปหาผู้หญิงคนนั้นแล้วไปโกหกทางผู้หญิงคนนั้นว่าเขาไม่ติดต่อเราแล้วเราคือไม่อยากเป็นตัวเลือกและไม่อยากไปอยู่ในวงจรชีวิตนั้นอีกแล้วค่ะมันไม่มีความสุขค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าจะไม่เอาแล้วตอนนี้สภาพจิตใจเป็นไงบ้างคะ
ก็ยังจิตตกอยู่บ้างค่ะกลัวแบบขอหย่าเขาก็ไม่หย่าให้พ่อแม่เขาพูดให้เขาก็ไม่ยอมก็มีทางนู้นก็มีโวยวายตบตีเราบ้างอะค่ะจับได้โดยบังเอิญเขาก็เลยโมโหคือเราไปถ่ายรูปเขาเพื่อต้องการไปฟ้องหย่าเขาก็โดดถีบเราก่อนเขาก็เลยอดไม่ได้ก็เลยตีเขาจนหน้าบวมเลยก็นั่นแหละค่ะก็เลยไม่ติดต่อแม่อะไรเขาอีกเลยจนถึงทุกวันนี้จะเป็นตายไร้ดีก็ไม่ติดต่อแล้ว
ถ้าเขามาง้อนี่จะตัดสินใจยังไงคะ
ก็ว่าจะขอหย่าอย่างเดียวค่ะขอเลิกอย่างเดียวขอหย่า
เพราะว่ามันยื้อกันมา3 ปีแล้วเนาะกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้
เขาจะหย่าหรือเขาจะอยู่หรือเขายังไงเขาจะเอายังไงกับผู้หญิงคนนั้นทำไมเขาต้องโกหกหลอกลวงคือคำตอบเราอยู่อย่างนี้เดี๋ยวอย่างนี้นะคะ
Story of Love 19 ด้วยศาสตร์ไพ่ทาโร่
และดวงดาวพยากรณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแองจี้
สวัสดีอาจารย์เจนนี่ค่ะ
ค่ะแม่หมอแองจี้วันนี้เราจะมาช่วยเหลือลูกดวงของแม่หมอแองจี้เนาะ
ค่ะ
คู่กรณีที่มีปัญหาเนี่ยนะคะ เป็นผู้หญิงวัยเท่าไหร่คะ
ค่ะ อายุ 42 ย่าง 43 ค่ะ เขามีปัญหารักสามเศร้า ชื่อกุ๊กนะคะ อยู่ร้านอาหาร ส่วนสามีนะคะ เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง แล้วก็มือที่3เนี่ยเป็นนักร้องนะคะ ทำงานกลางคืน เขาแต่งงานกันกับสามีอยู่กินกันมา 30 ปีแล้ว อยู่กันอย่างผาสุกมากนะคะ แล้วก็สามีเนี่ยโดยปกติก็เป็นคนที่ถึงแม้ว่าจะกินเหล้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีความรับผิดชอบครอบครัวดีนะคะ เจ้าชู้บ้างเล็กๆน้อยๆ ไม่เคยมีปัญหาใหญ่เหมือนครั้งนี้ มีปัญหาเรื้อรังกันมา 3 ปีแล้วนะคะ กับมือที่3รายนี้ ยื้อไปยื้อมาอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ 3 ปีแล้วอะค่ะ ได้เปิดคลิปเสียงให้ท่านผู้ชมฟังตอนไตเติ้ลก่อนเข้ารายการแล้วเนาะนะคะ โดยสรุปที่เราจับใจความได้ก็คือว่าเขาจับได้นะคะ คือตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่าสามีมีคนอื่น แต่สามีก็ปฏิเสธตลอดนะคะ ปฏิเสธไม่เคยยอมรับเลยว่ามีคนอื่น จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ ภรรยาก็เลยตัดสินใจนะคะ โทรไปหาผู้หญิงที่คิดว่าตัวเองสงสัยนะคะ แล้วผู้หญิงก็ยอมรับ แล้วเขาก็เรียกมาพบเจอกันผู้หญิงก็มานะคะ แล้วก็ให้ผู้ชายเลือก ผู้ชายก็พอเผชิญหน้าประจันหน้ากัน3คนนะคะ ก็เลยตัดสินใจเลือกภรรยา พอเลือกภรรยาแล้วปุ๊บ มือที่3ก็เสียใจขับรถกลับบ้าน แต่ว่าหลังจากนั้นมือที่3ก็มีการโทรศัพท์เข้ามาหาเจ้าชะตา ประมาณแบบว่าฉันรักสามีเธอนะ อะไรอย่างเงี้ย เธอดูแลสามีเธอให้ดีนะ ประมาณอย่างนี้เนาะ ซึ่งเจ้าชะตาก็เป็นคนใจอ่อนอยู่แล้วนะคะ ก็พอได้คุยก็รู้สึกว่าเห็นใจผู้หญิงด้วยกัน ก็เหมือนกับกลายเป็นเรา3คนอะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ลูกผู้หญิง
ผู้ชายบอกว่าเลือกภรรยาก็จริง แต่ว่าก็แอบไปหาคนนั้นด้วย แต่การแอบไปเนี่ยก็คือว่าไปโกหกฝั่งนู้นด้วยว่าเลิกกับฝั่งนี้ คือผู้ชายก็โกหก แล้วบังเอิญว่าภรรยากับมือที่3เนี่ย เขาคุยกัน เขาชอบโทรหากัน ก็เลยไม่รู้ว่าใครพูดจริง ใครพูดเล่น ซึ่งตลอดเวลาที่มาเปิดไพ่มาดูดวงกับหนูเนี่ย จะมีคำถามประมาณว่าผู้หญิงพูดจริงหรือเปล่า สามีไปพูดกับเขาอย่างนั้น สามีก็ล่าสุดมีการตบตีกันด้วย ปัจจุบันนี้ก็คืออยู่ในสถานะที่เจ้าชะตาตัดสินใจถอยไม่เอาแล้วนะคะ คงต้องรบกวนอาจารย์เจนนี่เปิดไพ่ให้กับเขาก่อน
ค่ะใช่ค่ะ ก่อนอื่นเลยเนาะเราก็มาดูก่อนเนาะว่าเจ้าชะตาเนี่ยคิดและรู้สึกอย่างไรกับสามีเขาเนาะ ตัวตนของเจ้าชะตาเนี่ยนะคะเป็น Emperor นะคะตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบค่อนข้างนิ่งนิ่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะค่อนข้างใจแข็งแล้วแหละไม่ยอมอ่ะพูดง่ายๆนะคะแต่ความคิดของเขาเนี่ยมันก็ยังมีความเป็นครอบครัวอยู่นะก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าเขาก็ยังมองเห็นสามีของเขาเนี่ยเป็นความรักที่ดีๆอยู่แหละนะ ยังมีความรู้สึกเป็นครอบครัวอยู่ส่วนจิตใต้สำนึกเขาเนี่ยนะคะเขาก็ยังคงมองว่าเขา อารมณ์ยังขึ้นขึ้นลงลงเนาะยังเอาแน่เอานอนไม่ได้แล้วมันมีเจ็ดดาบตรงนี้เขายังรู้สึกลาลาละลังเนาะยังไม่ค่อยมั่นใจคือจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆเขาอยากได้ความชัดเจนตรงนี้เนาะ ซึ่งมันเป็นไพ่ใบสรุปอะนะ ก็คือเขาก็ต้องการความชัดเจนต้องการแบบให้มันรู้ไปเลยว่าตกลงจะยังไงแบบไหน นะอย่างถ้าเกิดเขามีความตั้งใจว่าเขาอยากจะเลิกเนี่ยเขาก็อยากจะให้มันชัดเจนไปเลย แต่อาจารย์ก็มองว่าเขายังลังเลใจยังลาล้าละลังอยู่ ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะก็ด้วยความที่มันยังมี ความรู้สึกที่ยังอยากเป็นครอบครัว
อาจารย์เจนนี่กำลังจะบอกว่าดูจากหน้าไพ่แล้วไพ่มาบอกว่าจริงๆแล้วเขาก็ยังรักสามีเขาอยู่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องใช่
แต่ด้วยความที่สามีเขามีมือที่สาม เขาเลยจำเป็นที่จะต้องขอความชัดเจน
ต้องค่ะใช่
ใช่ไหมคะแต่ในความชัดเจนนั้นน่ะจริงๆเขายังแอบหวังว่าสามีเขาจะกลับมาเป็นครอบครัวอยู่นะใช่ไหมคะแอบหวังอะ
ใช่ใช่ถูก
ไพ่ของอาจารย์เจนนี่เหมือนจะมาบอกว่า ในความชัดเจนในความต้องการความชัดเจนจริงๆเขาหวังมากๆเลยอะ หวังว่าสามีเขาจะกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิม
ก็จริงๆเขาก็ต้องหวังว่าสามีเขาจะเลือกเขา และก็ตัดทางนู้นไปอ่ะคราวนี้เรามาดูว่าสามีเขาคิดยังไงเนาะ
ค่ะ
เรามาดูว่าสามีเขาเนี่ย คิด และรู้สึกอย่างไรกับตัวเจ้าชะตาเนาะ ตัวสามีเขาก็ไม่ได้อยากจะตัดทางเจ้าชะตาเนาะมันมีเรื่องของลูกด้วยอะแล้วก็อาจารย์มองเป็นว่าตัวเขาก็ยังคิดว่าตัวเจ้าชะตาซึ่งเป็นภรรยาเขาเนี่ยก็มีความที่เป็นเหมือน High Priestess เนี่ยเป็นผู้หญิงที่เป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่เขาไม่สามารถที่จะปล่อยไปได้นึกออกไหมแล้วในจิตใต้สำนึกเขาอะก็ยังเนี่ยคิดหนักว่าจะเอายังไงดีจะทำยังไงดีพูดง่ายเขาไม่อยากปล่อยอะ
อาจารย์เจนนี่มองว่าสามีเขาเนี่ยก็ยังรักภรรยาเขาอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ยังรัก ใช่ก็คือทั้งรักภรรยาเขาแล้วก็เห็นแก่ลูกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์มองว่าไอ้ใบเนี้ยใบสุดท้ายเนี่ยอาจารย์มองว่าเขาจะดื้อเขาจะรั้นนะเขาจะรั้นที่จะอยู่ต่อแต่ไม่เลิกอ่ะพูดง่ายแล้วสามีเขาเนี่ย จะตัดสินใจยังไง ดูเหมือนจะเลือกไม่ได้ ก็จริงๆแล้วอ่ะถ้าตัวตนเขาก็ต้องบอกว่าเขาค่อนข้างลังเลนะ
Magician ด้วยเนาะ Magician มันหมายถึงการ
จะเอาหมดเลย
น่าจะทำทุกวิถีทางให้ไม่เสียใครเลยมากกว่า
จิตใต้สำนึกเขาอ่ะมันอยากได้ตรงเนี้ยสีไม้ตรงเนี้ยก็คือความเป็นครอบครัวเนาะ ก็เดือดซันตรงนี้อาจจะหมายถึงคนคนนั้นก็ได้ซึ่งก็มองว่าผู้หญิงคนนั้นก็น่าจะเข้ามาทำให้ชีวิตเขารู้สึกมีความสดใสนะหรือเราอาจจะมองว่าเรื่องลูกด้วยอะไรด้วยพูดง่ายๆก็คือตัวเขาเองถ้าสิ่งที่เขาจะทำเนี่ยเขายังไม่สามารถตัดสินใจที่จะทำอะไรได้ถ้าให้เลือกตอนนี้คือน่าจะเลือกไม่ได้
แล้วเขาคิดยังไงกับมือที่สามคะอาจารย์
<laughs> อยากรู้ใช่ไหม
อันนี้เจ้าชะตาไม่ได้ถามแต่ว่าแม่หมออยากรู้
โอเค <laughs> โอเคเรามา ขยี้กันนะคะว่าสามีเขาคิดอย่างไรกับมือที่สามคะ เขาก็ค่อนข้างจะหลงผู้หญิงคนนี้เลยล่ะนะ
เหมือนกับตัดไม่ขาดเลยด้วยใช่ไหม
ใช่ แล้วต่อให้อยากจะตัดยังไงมันก็จะเป็นสภาวะแบบนี้ไปไปมามาอยู่ดีอะ
ไพ่เซตนี้เหมือนมาบอกว่า หลงมากเลย
ใช่มากเลย แล้วตัดไม่ได้ด้วย
แล้วสุดท้ายมันจะเป็นยังไงคะ
สุดท้ายแล้ว เจ้าชะตากับสามีเขาจะเป็นอย่างไรคะจะลงเอยแบบไหนคะเนี่ย
ตอบยาก
มันยังไม่ ดูเหมือน มันยังต้อง ยืดเยื้อหรือเปล่าคะเนี่ย
ถ้าเชื่อเรื่องเวรกรรมหนูเชื่อว่าเป็นวาระกรรมของทั้ง3คนเลยค่ะไพ่ The Lovers มาอย่างเงี้ย
อืมใช่ค่ะ
สงสัยเจ้าชะตาต้องเป็นฝ่ายทำมันแล้วล่ะ เพราะถ้าเกิดปล่อยไปอย่างนี้นะคะ น่าจะไม่จบ เพราะดูแล้วจากหน้าไพ่ใช่ไหมอาจารย์
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเจ้าชะตาไม่เด็ดขาดเจ้าชะตาไม่ ถอนตัวเองออกมา มันก็จะยืดเยื้อพลุงพลังกันไปแบบนี้แหละค่ะ
เดี๋ยวก่อนให้ไพ่คำแนะนำเดี๋ยวมาดูดวงดาวพยากรณ์หน่อยไหมว่ามันเป็นทางเดียวกันกับที่
ได้ได้ได้ โอเคได้ค่ะ
เขาเกิดลัคนามีนนะคะ เจ้าชะตาเกิดลัคนามีน เพราะฉะนั้นดาวประจำตัวของลัคนาเขาเนี่ยคือ เป็นดาวพฤหัสนะคะดาวพฤหัสของเขาเนี่ย ตอนนี้นะคะตกภพวินาศเพราะฉะนั้น สาเหตุที่ช่วงเวลานี้เขาเหมือนกับรู้สึก เหนื่อยมากทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การงานการเงินความรักนะคะ แล้วก็ดาวประจำตัวของเขาในช่วงเวลานี้นะคะ โคจรมาอยู่ภพเรือนวินาศแล้วก็เจอกับดาวเดิมคือเป็นดาวมหาอุดเขาเรียกว่าดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ เลข7ตัวนี้หมอก็ได้พอดมาแล้วด้วยนะคะ ในช่วงอายุ 42 เขาเนี่ยตกดาวพระศุกร์ตั้งอยู่บนฐานมหาอุดแบบนี้เลยนะคะ เท่ากับว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เพราะว่าดาวพระศุกร์ตั้งอยู่บนฐานมหาอุดเนี่ยมันจะหมายถึงความรักแล้วก็การเงิน เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เขาจะสร้างความเปลี่ยนแปลง เพราะว่าไปสู่อายุ 43 เนี่ย ตกดาวพฤหัสจะนำพาไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มั่นคงขึ้นถึงแม้ว่าตั้งอยู่บนฐานกำลังของดาวพระเสาร์ก็ตาม แล้วก็ดูเหมือนกับว่าแนวโน้มเนี่ย โอกาสที่เจ้าชะตาจะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน ต่างชาติ หรือว่าทำงาน ต่างประเทศมีสูงมากเลย แล้วก็ดาวคู่ครองคนรักตั้งอยู่บนกำลังของราชาโชคด้วย ราชาโชคหมายความว่าคือต้องมีแล้วเกื้อหนุนกันค้ำคูณน่ะ ถ้าเกิดว่าเขาจะกลับไปคืนดีกันกับสามีเขา นั่นหมายความว่าสามีเขาต้องมาในลักษณะราชาโชคนะคะ หมายความว่าเขาจะต้องรู้สึกว่ามีผู้ชายคนนี้แล้วอ่ะชีวิตเขาดีขึ้น ถ้าผู้ชายคนนี้สามีของเขากลับมาแล้วไม่ทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองโชคดีจังเนี่ยราชาโชคหมายถึงว่าฉันโชคดีจังเลยที่มีเธออะไรอย่างเงี้ยฉันโชคดีมากที่มีเธอเคียงข้างฉัน ถ้าเขาไม่รู้สึกแบบนี้แสดงว่าเขาจะไม่ใช่นะมีคนใหม่เข้ามา ซึ่งราชาโชคอาจจะหมายถึงมีคนใหม่ด้วยก็ได้ หมายถึงแบบอยู่ๆก็มีคนใหม่เข้ามา อย่างนั้นก็ได้นะก็อาจจะได้เจอคู่ครองคนรักคนใหม่ก็ได้ หรือถ้าเป็นคนเก่ากลับมาก็ต้องเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นนะคะ ดาวคู่รักของเขาเนี่ยนะคะจริงๆแล้วจะต้องเป็นดาวพระพุธซึ่งช่วงนี้ดาวพระพุธอยู่กันกับดาวพระราหูอยู่ ดาวพระพุธอยู่กับพระราหูแบบนี้เห็นไหมคะก็หมายถึงความลุ่มหลงมัวเมา คือคู่ครองคนรักของเขาเนี่ยกำลังอยู่ในสภาวะที่ลุ่มหลงมัวเมาเขาเรียกว่ามีความไม่รู้ครอบงำอยู่ จริงๆแล้วเจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์มาก เป็นคนที่คู่ครองคนรัก รักมากเลยนะ จันโฉมตรูคู่พุธนงเยาว์เห็นไหมกุมลัคนาเขาอยู่เลยอะ
ค่ะ
ตอนเกิดเขาเกิดแบบนี้เลย
จริงก็สอดคล้อง มันก็สอดคล้องกับไพ่นะเมื่อกี้เนี้ย
ใช่
อืม
คือเขามีความเป็นดาวจันทร์แล้วก็มีดาวพุธกุมลัคนาอยู่ มีเสน่ห์ต่อคู่ครองคนรักเขามาก ก็อย่างที่บอกเนี่ย30 ปีที่อยู่ด้วยกันมานะคะเขาก็บอกว่าไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเขาก็รักลูกรักเมียดี แล้วก็ไพ่ของอาจารย์เจนนี่ออกเมื่อกี้คือบอกว่า เขาก็ยังรักเมียเขาอยู่แหละ แต่ด้วยความที่มือที่สามเพิ่งมาใหม่ไงเห็นไหมคะ อยู่ในช่วงสภาวะของการลุ่มหลงนะคะ ดาวพระราหูนะคะทำมุมกันกับลัคนา ของเจ้าชะตา เพราะฉะนั้นเนี่ย มีผลนะคะ ในเรื่องของ ความรักมันเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมาเนาะเกิดขึ้น ดาวเกิดของเจ้าชะตาก็มีดาวปัตตนิดาวคู่ครองอยู่ตรงเนี้ยมันทำมุมกันพื้นดวงเจ้าชะตาเนี่ย ในบ้านปลายเนาะ มีดาววรโคตมะเนี่ย3ดวงด้วยกันเลย คืออริวินาศสหัชชะมรณะ ไปลาภะ ลาภะอริแปลว่าอริทั้งนั้นเลยเนี่ยอริวินาศก็แปลว่าไม่ว่าชีวิตจะผ่านอุปสรรคขวากหนามต้องฝ่าฟันสักแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายสิ่งต่างๆเหล่านี้มันยิ่งจะทำให้เจริญอ่ะคือยิ่งมีอุปสรรคยิ่งมีขวากหนามยิ่งมีศัตรูยิ่งมีคนเกลียดยิ่งมีคนไม่ชอบยิ่งมีอะไรเข้ามาให้ตัวเองต้องฝ่าฟันอ่ะเหมือนมันสร้างความเจริญให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะลาภะอริก็เช่นเดียวกันทุกครั้งที่มีอุปสรรคทุกครั้งที่ชีวิตมีปัญหามันจะมีความโชคดีทางด้านอื่นเข้ามาตลอดเลยแล้วก็สหัชชะมรณะไปลาภะเช่นเดียวกันนะคะเจ้าชะตาเป็นคนโชคดีมากเลยคือเหมือนกับจะเจอแต่คนให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลตลอดเลยไปทางไหนก็มีแต่คนรักเป็นเทวีโชคแล้วก็เป็นวรโคตมะด้วยเป็นคนโชคดีมาก ดวงแบบนี้เนี่ยถ้าไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะคะ จะดีมากเลย จะร่ำรวยมากเลยแหละ เพราะว่ามรณะไปลาภะแล้วก็เป็นวรโคตมะ แล้วก็เทวีโชคได้ตำแหน่งเทวีโชคด้วยนะคะ กลางคนคือตอนนี้เขายากกลางคนแล้วนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เขากำลังจะก้าวข้ามไปสู่ชีวิตที่มันดีอ่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสของเขานะคะ ตอนนี้มันอยู่ในภพวินาศก็จริง แต่พอปี 65 เห็นไหมมันจะยกย้ายมากุมลัคนาตรงนี้เลยอะ ดาวพฤหัสพอย้ายไปตรงนี้ปุ๊บเนี่ยกุมลัคนาตรงนี้ แล้วก็ กุมกับดาวปัตตนิเดิม ซึ่งเป็นดาวจันทร์ควบตรงนี้ แน่นอนถ้าเกิดว่าเขาจะได้คืนดีกับสามีนะคะ ปีนี้อาจจะยังไม่ได้นะคะ เขาต้องปล่อยวางไปก่อน จะเลิกก็เลิกไปก่อน ถ้าจะ return กันน่ะน่าจะ return กันปีหน้านู่นแหละค่ะ ให้เขาหลงกันไปให้เต็มที่ก่อนนะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ return นะ จะได้คนใหม่ที่ดีกว่า แล้วก็ดีมากๆเลยอะค่ะ ตั้งแต่ปี 65 เป็นต้นไป จนถึงปี 66 67 จะดีเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าหมอเช็คดวงให้แล้ว รู้สึกมันสอดคล้องเหมือนกันเนาะ แล้วหมอให้เลขมงคล ให้เลขมงคลติดท้ายไลน์ ให้เจ้าชะตาเนี่ยพิมพ์ 61 ท้ายไลน์เจ้าชะตาจะสามารถเอาชนะอุปสรรคปัญหาทุกอย่างไปได้ เลขนี้คือเช็คแล้วนะคะ เป็นเลขที่ดี ดาวพระอาทิตย์ก็เป็นดาวศัตรูพินาศเขาเรียกว่าอุปสรรคปัญหาพินาศด้วย คืออริวินาศเนี่ยสามารถฟันฝ่าทุกอย่างได้ เป็นเลขมงคลติดท้ายไลน์นะคะ
ให้คำแนะนำนะคะ ใบแรกได้ Emperor นะคะ ใบที่2ได้ Hermit นะคะ และใบที่3เป็น Temperance นะคะ ก็ถ้าเห็นไพ่แบบนี้นะ อาจารย์ก็ต้องแนะนำว่าให้เราอยู่กับตัวเราเองให้ได้ ต้องมีความเข้มแข็ง เจ้าชะตาก็ต้องอยู่กับตัวเอง สันโดษไปก่อนเลย แล้วก็พยายาม balance อารมณ์ตัวเองค่ะ Temperance นี่ก็คือการ balance อารมณ์ทำตัวเราเองให้นิ่งนะคะ แล้วก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเราเองช่วงเวลานี้เจ้าชะตาน่าจะต้องอยู่คนเดียวน่าจะดีที่สุดนะคะ ต้องเด็ดขาดด้วยนะคะ เพราะว่า Emperor เนี่ยคือก็ต้องเด็ดขาดต้องแข็งให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าชะตาตัดสินใจแล้วว่าจะเดินออกมาก็ให้เดินออกมาแบบเข้มแข็งแล้วก็อยู่กับตัวเองให้ได้ ใช้เวลาในช่วงที่เราอยู่คนเดียวเนี่ยทบทวนตัวเราเอง แถมอีกนิดนึงนะคะ ก็คืออาจารย์ก็จะแนะนำว่าให้เข้าวัดนะคะ แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระทำสมาธินะคะทำบุญแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็น่าจะช่วยทำให้ตัวเจ้าชะตาเนี่ยนะรู้สึกดีขึ้น แม่หมอแองจี้มีอะไรแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ
ก็นะคะเหมือนอาจารย์เจนนี่เลยนะคะไพ่ Wings of Soul Sister นะคะมาบอกว่า Girl put on your favorite song นะคะ แล้วก็มีเลข 13 ข้างบนนี้ด้วย แปลว่าคุณต้องสร้างความเปลี่ยนแปลงด้วยตัวคุณเองนะคะ แล้วก็คุณต้องอยู่ด้วยตัวคุณเองอย่างมีความสุขให้ได้ในช่วงเวลานี้ สร้างความเปลี่ยนแปลงให้เป็นไปอย่างที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ มาบอกว่า don't seek validation give yourself permission to just be นะคะ หมายเลขข้างบนคือ 39 นะคะ ก็แปลว่าเข้มแข็งนั่นแหละ คุณต้องเข้มแข็งเห็นไหมคะ แล้วก็ลักษณะของรูปก็คือเป็นเหมือนที่อาจารย์เจนนี่ได้เลยให้ได้นำเหมือนกันเลย คืออยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าไปจับผิด อย่าไปตามหาความถูกต้อง อย่าไป คือมันไม่มีเหตุผลอะไรหรอก ทุกอย่างมันเหนือเหตุผลนะ เข้าใจไหมคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคิดจะหาเหตุผล คุณคิดให้ตาย คือคิดไม่ออกในเรื่องของความรัก บางสิ่งบางอย่างมันอธิบายไม่ได้ ว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนี้กับคุณ ทำไมเขาถึงไปมีคนอื่น ทำไมเขาถึงไม่เห็นแก่ลูกเมียโน่นนี่นั่น ถ้าเกิดคุณคิดหาเหตุผลต่างๆนานา คุณยิ่งประสาทเสียนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ไพ่ก็บอกว่าเลิกที่จะหาเหตุผล เลิกที่จะหาความถูกความผิดใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็อยู่กับตัวเองแล้วเข้มแข็งให้มากนะคะ ทุกคนจะผ่านไปแบบที่คุณต้องการน่ะ เป็น favorite song เห็นไหม
อาจารย์ว่ามันเป็นเรื่องของวาระกรรมเนาะช่วงเวลาที่เราจะต้องเจอกับสิ่งนี้เนาะไม่ว่าคุณจะเจอกับสิ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะทำให้คุณแข็งแกร่งมากขึ้นยืนหยัดแล้วก็ ประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากขึ้นสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตเราล้วนแต่เป็นบทเรียนให้เราก็หวังว่าเจ้าชะตาเนี่ย ใช้บทเรียนตรงนี้นะคะเอามาเป็นตำราสอนตัวเองก้าวข้ามผ่านไปให้ได้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอนนะคะถ้าเกิดคุณสามารถผ่านตรงนี้ไปได้
ไพ่แนวของอาจารย์ก็ตรงกับตัวเลขด้วยเนาะ ตรงกับดวงดาวพยากรณ์ด้วยนะ สอดคล้องกันมาก
งั้นก็ confirm ได้ถึงความแม่นยำนะ
แล้ว confirm ด้วยว่าเจ้าชะตาจะต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้อย่างแน่นอนเนี่ยเหมือนนางฟ้าติดปีกอย่างนี้เลยอะถ้าผ่านตรงนี้ไปแล้วอะ
ก็ขอให้ใช้ลูกของคุณนะคะทั้ง3คนนะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวยังไงก็ตามก็ยังมีลูกอยู่ก็ขอให้สู้ๆนะคะนะอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าชะตานะ
มีเรื่องบอกบุญด้วยค่ะ อาจารย์เจนนี่ พอดีว่าแม่หมอก็ได้คุยกับเจ้าชะตา แล้วก็ได้เปิดไพ่กับเจ้าชะตา และเจ้าชะตามีลูกผู้ชายเนาะ หมอก็มองว่าเจ้าชะตาเนี่ย ถ้าเกิดลูกผู้ชายบวชนะคะ จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นมากนะคะ ดีไม่ดีก็อาจจะทำให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้นก็ได้ คือมันจะต้องดีขึ้นนะ มันจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่มันต้องดีขึ้นแน่นอน ถ้าเกิดลูกชายบวช ยินยอมนะ อย่าไปบังคับ แล้วสุดท้ายเจ้าชะตาก็โทรบอกว่าลูกชายยอมบวชแล้ว แล้วจะบวชเดือนหน้าตรงกับวันเกิดแม่หมอ
ดีมาก อนุโมทนาสาธุ
ก็เลยบังเอิญตรงกับวันเกิดแม่หมอ แม่หมอก็เลยรับเป็นเจ้าภาพร่วมด้วยนะคะ ก็ให้ผู้ชมที่ดูคลิปด้วยกันเนี่ย อนุโมทนาสาธุกับเจ้าชะตานะคะ ลูกชายจะได้บวช และแม่หมอเป็นเจ้าภาพร่วมนะคะ อันนี้คือบอกบุญเนาะอนุโมทนายกมือ
อาจารย์เจนนี่ขอร่วมทำบุญด้วยนะคะ
สาธุค่ะ ดีใจมาก ได้ทำบุญร่วมกัน คลิปแรกด้วย
อาจารย์ขออวยพรนะคะขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกขอให้ดลบันดาลนะคะให้เจ้าชะตาสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปได้แล้วก็ขอให้สามีนะของเจ้าชะตาเนี่ยเขากลับใจคิดได้นะคะแล้วก็กลับมาเป็นครอบครัวแต่ถ้ามันไม่ได้นะก็ไม่ต้องไปเสียใจนะคะนะเราเดินหน้ามุกพอเลยค่ะขอเอาใจช่วยนะคะตรงนี้
ค่ะ ก็แม่หมอก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เทพเทวดานะคะ พรอันประเสริฐทุกอย่างในสากลโลกนี้ให้กับทุกคนที่กด Subscribe ช่องของเราเนาะก็แปลว่าได้เป็นกัลยาณมิตรกันแล้วก็ขอให้ได้บุญกุศลทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำขอให้ได้มีส่วนร่วมมีบุญกุศลร่วมกันให้มีความสุขสมหวังทุกด้านนะคะทุกประการนั่นเอง
ค่ะ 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 ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ด้วยนะคะช่องนี้เป็นช่องน้องใหม่นะคะ Story of Love 19 ถ้าใครสนใจ อยากที่จะ ดูดวงแบบนี้นะคะแบบที่เราดูให้แบบนี้นะคะ ก็ส่งเรื่องของคุณมาได้นะคะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะส่งเรื่องของท่านเข้ามา รบกวนขอชื่อนามสกุลของคนดูและก็คู่กรณีนะคะและวันเดือนปีเกิดและก็รูปถ่ายก็ส่งมาด้วยนะคะเราจะเก็บเป็นความลับทุกอย่างนะคะไม่มีการเปิดเผยชื่อใดๆแม่หมอจี้คะจะต้องมีการคัดเลือกถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใครที่มีความทุกข์หนักกว่าเพื่อนนะคะเราก็ต้องให้คนนั้นก่อนก็เปรียบเสมือนช่องเราเหมือนโรงพยาบาลน่ะใครที่มีเคสหนักก็ต้องเข้าห้องฉุกเฉินต้องรัดคิวก่อนเพื่อนนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ฉุกเฉินอะไรมากก็ตามคิวแล้วก็ตามนั้น
ทางเราก็จะคัดเลือกนะคะแล้วก็ส่งอีเมลตอบกลับไปนะคะว่าคุณได้รับคัดเลือกแล้วค่ะ
อาจจะมีการพูดคุยกับเจ้าชะตาก่อนแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะขออนุญาตเอาคลิปเสียงมาเนี่ยเราก็จะมีการแปลงเสียงให้ก่อนนะคะ
ก็จะเป็นเสียงที่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเสียงของใครสวัสดีค่ะ
เนาะ ขอบคุณอาจารย์เจนนี่นะคะ
ขอบคุณแม่หมอแองจี้เช่นเดียวกันค่ะ
ขอบคุณ ค่ะสวัสดีค่ะ